สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปหลังจากที่ไม่ได้ทำกันยาวนานมาก นานป่าวะ เออช่างมันเถอะมันก็หลายสัปดาห์แล้วที่ไม่ได้ลงคลิปนะฮะอาจจะเกิดเป็นเดือนเลยก็ได้นะฮะพูดตรงๆก็ตอนนี้นะครับก็อยากจะกลับมาทำ reaction หลังจากที่ไม่ได้ทำ reaction นานคลิปนี้อยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำเพราะติดเรียนติดงานหลายอย่างมากนะครับคุณผู้ชมฮะก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ฮะเป็น reaction คลิปหนึ่งที่ เมื่อก่อนชาวเน็ตแชร์กันเยอะมากแชร์กันไม่รู้จะแชร์ไงผมจึงเอากลับมาลื้อฟื้นฮะเอามาลื้อฟื้น <laughs> ว่ามันจะดูขนาดไหนนะครับที่ต้องเอาเซ็นเซอร์กันออกเลยทีเดียวเชียวนะว่ามันจะเหี้ยขนาดไหนนะฮะเห็นเขาว่ามันมันโคตรเหี้ยเลยนะฮะมาดูกันดีกว่าว่ามันมันคือคลิปอะไรนะครับ <laughs> คลิปคลิปอะไรมันคือคลิปอะไรครับคุณผู้ชมฮะ ออกกำลังกายธรรมดา โคโค่ไทยแลนด์ ออกกำลังกายธรรมดา มันนานแล้วเห็นเห็นเห็นคนแชร์ลงเฟซเยอะมากแล้วมันนานมาแล้วแล้วมีคนทำ reaction นี่หลายคนมากแต่ผมไม่เชื่อไงว่ามันจะจะอะไรขนาดนั้นไปนั่งดูมาแต่ละคนก็ มันก็ออกกำลังกายธรรมดาก็ไม่มีอะไรดีว่ะก็ก็เลยไม่ไม่ไม่เชื่อไม่ดูดีกว่าก็เลยมานั่งดูด้วยตัวเองคลิป คลิปนี้เลยแล้วมันนานมากก็เลยอยากจะกลับมารื้อฟื้นว่ามันคืออะไรกันแน่ มาดูกันเห็นเขาบอกว่า รับไม่ได้อะ มา ออกกำลังกายธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา ออกกำลังกายธรรมดา
อืม
ก้าวเท้าขวาเร็วก้าวเท้าซ้าย จะเดินได้ จะเดินได้
<laughs> มันก็ถูกของมันอะนะ ก้าวเท้าขวาแล้วก็ก้าวเท้าซ้าย เออมันก็เดินได้ มึงเอาตรรกะอะไรทำคลิปกันนี้ <laughs> โลกใบนี้ต้องการอะไรจากสังคม เออ ยังยังยังไม่ถึงกับ ปวดจิตขนาดนั้นเรามาดูทนต่อ
ออกกำลังกายธรรมดา
ออกกำลังกายธรรมดา
โยเข้าตั้งสองกันลงปลอมปลอมกัน ได้นานลง
ถ้างอเข่าทั้งสองข้างพร้อมกันก็จะนั่งลง กูไม่เชื่อกู จะ ย่องอเข่านะผมจะงอเข่าอ่ะไม่เชื่อผมงอเข่านะผมดูให้ดู อ่ะ ย่อเข่านะฮะปึ๊บ แล้วแม่งก็จะนั่งลง เออก็ถูกของมันอะ <laughs> ไปต่อ
ออกกำลังกายธรรมดา ความมือไปกันนะสะบัดขึ้นลง คนเดินมา
กูว่าชักเริ่ม <laughs> มันไม่มีสาระละ <coughs> อ่า ยื่นมือไปข้างหน้า เอานิ้วข้อมือลงสะบัดลงพร้อมกัน ทั้งสี่นิ้ว คนเดินมา มึงเอาตะกะไหนคิดเนี่ย มัน มึงทำเหมือนโบกแท็กซี่ก็ได้ไหม <laughs> ดูหน้าแม่งสองคนเด้อ <laughs> โคตรจี้อ่ะ ต่อ
ออกกำลังกายธรรมดา
หน้ามึงนิ่งไปไหน
คนเดินมาหาเร็วยังไกลเกิน มีโมโห
กูไม่ได้ขับตรงที่คำว่ามันมีโมโหด้วยขับหน้าแม่งเหรอดูหน้ามันดิ อะไรอ่ะ คน คนอ่าโบกมือแล้วคนเดินเข้ามาหายืนใกล้เกิน มีโมโห มีโม คือกูมึงควรจะตกใจดีกว่าไหมที่มันเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย อะไรอ่ะ ผมได้บรรลุถึง หลักของมนุษยธรรมแล้วก็บรรลุถึงหลักพระโพธิสัตว์ reaction กูแบบ <coughs> คือ <laughs> รอบนี้เหมือนมันจะฝืดๆนะ แต่ก็มันก็โอเคอะ มาแก้ขัดเริ่ม <laughs> ไรเดอร์มันจะไม่เสร็จก็เลยเอาคลิปนี้ลงไปก่อนช่วงนี้ก็งานเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็คงจะไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะโอเคสำหรับนี้ก็สำหรับ reaction พวกนี้นะครับก็จะกลับมาทำอีกนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะแล้วก็จะกลับมาทำคลิปนี้อีกถ้าชอบก็จะทำจะทำคลิปนี้อีกไปหลายๆ อี พี เลยนะครับมันจะมี reaction ใครอยากจะให้ผมทำ reaction อะไรก็ส่งคลิปมานะครับถ้าอยากให้พี่ทำอะไรก็ส่งคลิปมานะครับมา reaction กันการ reaction กันว่ามีคลิปอะไรที่ใครส่งมาคลิปเด็ดที่สุดเอา top comment ไปเลยนะฮะใน Facebook Fanpage เออลืมบอกนะครับว่า Special A เรามีแฟนเพจแล้วนะครับไปดูด้านล่างได้เลยนะจ๊ะมีแฟนเพจอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดไรเดอร์ก่อนนะครับแต่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามรอดูกันได้นะครับ โอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อนเจอกันเดย์เจอเกียนครับบ๊ายบาย วันนี้กูเป็นอะไรติดๆขัดๆเนี่ย
Special Education regarding aptitude, you are an absolutely unique amalgamation of attributes. Now it's time to find out it with your Excel. What made you S P E C I A L? You.